สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ห้า ปัจจัยที่ทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสใช้ระบบหลัง สาม ลุยเวิลด์คัพรอบควอลิฟาย ปกติแล้วอากิระนิชิโนะจะใช้งานระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง กับทีมชาติไทยมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ตั้งแต่ที่เขาคุมมาในทุกทัวร์นาเมนต์ แต่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม จี ในอีก สาม เกมสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันที่อากิระนิชิโนะจะใช้ระบบการเล่นแบบหลัง สาม ในบางเกมจากปัจจัยต่างๆ เราขอวิเคราะห์ ห้า ปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสและมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ทัพทีมชาติไทยใช้ระบบหลัง สาม กับบางเกมใน สาม เกมสำคัญของศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบควอลิฟายในครั้งนี้ สมัยนิยมไทยลีก เป็นช่วงเวลาที่ระบบกองหลัง สาม คนกำลังฮอตฮิตติดลมบนในศึกไทยลีกอย่างมาก และไม่ใช่แค่เพียงการเลือกใช้แต่ระบบดังกล่าวได้นำพาความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมมามอบให้กับสโมสรต่างๆอีกด้วย โดย สี่ ทีมแชมป์กับรองแชมป์ของ สอง ถ้วยในประเทศไทยในฤดูกาลที่ผ่านมาต่างก็ใช้งานระบบหลัง สาม ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมแชมป์ไทยลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมรองแชมป์ไทยลีก สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ทีมแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ และชลบุรี เอฟ ซี ทีมรองแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ ซึ่งการเรียกตัวนักเตะทีมชาติไทยทั้ง สี่สิบเจ็ด คนของอากิระนิชิโนะในตอนแรกนั้น มีนักเตะจาก สี่ สโมสรดังกล่าวรวมถึง ยี่สิบสอง คนด้วยกัน นั่นหมายความว่ามีนักเตะประมาณครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยที่เล่นในระบบหลัง สาม ในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งมีความเคยชินกับระบบดังกล่าวและพร้อมจะปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกหลัง สาม ได้ทันที แต่คงไม่ใช่ทุกเกมที่นิชิโนะจะเปลี่ยนจากระบบหลัง สี่ แบบมาตรฐานมาเล่นในระบบหลัง สาม แต่ก็ไม่แน่กับบางเกมโดยเฉพาะกับการเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพของกลุ่ม ซึ่งเป็นทีมชั้นนำที่สุดในกลุ่ม หรือบางจังหวะของเกมที่ต้องการเกมรับที่แน่นหนา ระบบเซนเตอร์ฮาล์ฟจำนวน สาม คน เมื่อเล่นเกมรับก็จะกลายเป็นกองหลัง ห้า คนทันที เพราะจะมีวิงแบ็กอีก สอง คนทั้งซ้ายและขวา ลงมาช่วยปิดกั้นเกมรุกฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นระบบที่ซื้อเกมรับได้ดี และเกมระดับเอเชียที่ต้องการความรัดกุม ในเรื่องของเกมรับก็มีโอกาสไม่น้อยที่หลัง สาม จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ วิงแบ็กเพียบ ในรายชื่อของแบ็กซ้ายและแบ็กขวาทีมชาติไทยชุดนี้ มีนักเตะที่เป็นวิงแบ็กหลายคน ซึ่งปกติก็รับผิดชอบทั้งเกมรับและเกมรุกทางกราบซ้ายและขวาให้กับสโมสรอยู่แล้ว โดยเฉพาะฝั่งซ้าย มีเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนจากรังปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์กราบซ้ายอนาคตไกลจากชลบุรี เอฟ ซี ส่วนฝั่งขวามีตัวเลือกของนักเตะที่รับบทบาทวิงแบ็กขวากับสโมสร ทั้งกัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สันติภาพจันง่อม วิงแบ็กขวาพลังเหลือล้นจากแชมป์ไทยลีกบีจีปทุมยูไนเต็ด ซึ่งนอกจากสองรายนี้แล้ว นักเตะอย่างทิสตองโด นิติพงษ์เสลานนท์และสุพรปีนากาตาโพ ก็สามารถเล่นได้ในตำแหน่งวิงแบ็กขวา หมุนระบบได้ ฟุตบอลสมัยใหม่ไม่มีอะไรตายตัว โดยเฉพาะรูปแบบการเล่น บ่อยครั้งที่เราจะเห็นทีมระดับโลกใส่ฟอร์เมชันในการลงเล่นในหลายแบบในเกมเดียวกัน ซึ่งระบบ สาม ห้า สอง นั้น สามารถปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ได้ ในจังหวะเล่นเกมรุก ถ้าหนึ่งในเซนเตอร์ฮาล์ฟสามารถเล่นกองกลางตัวรับได้เช่น ธนบูลเกษารัตน์ โดยกองหลังรายดังกล่าวจะถูกดันขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะกองกลาง และแบ็กสองข้างจะกลายเป็นฟูลแบ็ก ซึ่งหากมีใครสักคนกำลังเติมเกม อีกฝั่งก็จะถอยลงมาเล่นเกมรับ นอกจากนี้ระบบหลังสามยังเอื้อให้วิงแบ็กเล่นในระบบ Invert Wing Back ได้อีกด้วย โดยจะเป็นตัวเข้ามาเชื่อมเกมแดนกลางอีกหนึ่งคน เพราะมีกองหลังสามคนคอย support เกมรับอยู่แล้ว ความยืดหยุ่นของระบบการเล่นที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบฟอร์เมชันการยืนได้อย่าง smooth ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ตัวเลือกหลังสามอาจจะเกิดขึ้น กองหลังตัวซ้าย สิ่งหนึ่งที่ทำให้การใช้งานในระบบหลังสามของนิชิโนะกับทีมชาติไทยดูมีน้ำหนักขึ้นมา ก็เนื่องจากเฮดโค้ชญี่ปุ่นรายนี้ ตัดสินใจเรียกตัวกองกลางที่เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวซ้ายของระบบเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนมาติดทีม อย่างที่ทราบกัน การเล่นระบบหลังสามจะต้องมีกองหลังฝั่งซ้ายที่ไม่บอดซ้าย คือสามารถเคลียร์ด้วยเท้าซ้ายได้ดี รวมถึงการเคลียร์บอลนั้นอาจจะเป็นการเปิดเกมรุกในตัว หรือภาษาฟุตบอลเรียกว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นการเรียกสถาบรแดงสี หนึ่งในกองหลังตัวกลางที่เล่นตัวซ้ายได้ในระบบหลังสามเหมือนเป็นการบอกอะไรบางอย่างว่า เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟสามรายในบางเกมของทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกครั้งนี้ก็เป็นได้ ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่มีโปรแกรมทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม จี ในสามนัดสุดท้าย ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ นำทัพโดยอากิระนิชิโนะพร้อมด้วยสตาฟโค้ชเดินทางถึง ยู เอ อี แล้วเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งแรก ผลปรากฏว่าทุกคนไม่มีเชื้อ ล่าสุดมีการเปิดเผยกำหนดการเดินทางของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร แนวรุกดาวรุ่งสายเลือดไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากเลสเตอร์ซิตี้ ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่เตรียมจะเดินทางเข้าร่วมสมทบแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทย โดยจะออกเดินทางจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และจะไปสมทบกับทีมชาติไทยที่นครดูไบของ ยู เอ อี ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่อง สอง นัดพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และพบกับทาจิกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก่อนลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง จักรพันธ์แก้วพรหมกองกลางจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบสามปีโดยปัจจุบันอยู่ที่ ยู เอ อี กับทีมแล้ว เพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่เหลืออีกสามนัด ห้องเครื่องวัย สามสิบสอง ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ปราสาทสายฟ้าดึงอเล็กซานเดอร์กามากลับมาคุมทัพอีกครั้ง โดยเฉพาะการทำไปถึงสิบแอสซิสต์ในลีกก่อนถูกอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชช้างศึกเรียกเข้ามาร่วมงานกันเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังเป็นการกลับมาติดธงอีกครั้งในรอบสามปีอีกด้วย ขณะเดียวกันจักรพันธ์แก้วพรหมยังมีลุ้นใส่เสื้อเบอร์สิบของทีมชุดนี้หลังปรากฏภาพเจ้าตัวใส่หมายเลขนี้ในการฝึกซ้อมครั้งแรกที่ ยู เอ อี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม แทนที่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเก่งจาก บี จี ปทุมที่ถอนตัวไปเพราะสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ สำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมติดทีมชาติไทยครั้งล่าสุดในเกมอุ่นเครื่อง ในยุคของมิโลวาน ลายวัตที่เปิดบ้านพ่ายให้กับจีน ศูนย์ประตูต่อสอง เมื่อ สอง มิถุนายน สองพันสิบแปด ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติไทยหวังเก็บประสบการณ์จากแคมป์ช้างศึกให้ได้มากที่สุดในระหว่างการเตรียมทัพเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีจากชลบุรี เอฟ ซี กล่าวว่า ในแคมป์ทีมชาติไทยผมได้สัมผัสถึงความเก๋าและความเก่งของรุ่นพี่โดยเฉพาะเวลาซ้อมได้รู้เลยว่านี่คือฟุตบอลระดับสูงอย่างแท้จริงซึ่งผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ตอนนั้นมันทำให้ผมได้รู้เลยว่าเรายังไม่ใช่คนเก่งอะไรยังมีข้อบกพร่องทั้งเรื่องร่างกายและความฟิตผมยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด สภาพร่างกายของผมในตอนนี้ยังดีอยู่ตั้งเป้าไว้ว่าจะมาซ้อมและเรียกความฟิตที่ ยู เอ อี ส่วนเรื่องการฝึกซ้อมโค้ชพยายามบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนเร่งจนเกินไปค่อยๆไต่ระดับความฟิตไปเรื่อยๆนอกจากนี้ฉัตรมงคลยังพูดถึงในการลุ้นแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายในทีมชาติไทยว่า ผมยังไม่ได้มองถึงตรงนั้นผมมองแค่ว่ามาที่นี่เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ส่วนจะได้รับโอกาสหรือไม่ขอให้เป็นหน้าที่ของโค้ชแต่ผมจะพยายามทำเต็มที่ในส่วนของผมให้ดีที่สุด ผมคิดว่าถ้าผมมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ผลลัพธ์จะออกมาดี ผมบอกตัวเองว่าให้มุ่งมั่นอย่างเดียวก็พอ ธีราทรบุญมาทันสุดยอดแบ็กซ้ายขวัญใจชาวไทยจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเผยว่า ตนเตรียมตัวที่จะฟ้องบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดที่แสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำรุนแรงจากกรณีที่เจ้าตัวตัดสินใจถอนตัวออกจากทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะอุ้มธีราทรบุญมาทันประกาศถอนตัวออกจากทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียที่ทีมชาติไทยมีคิวลงทำการแข่งขันอีกสามนัดในรอบแบ่งกลุ่ม โดยให้เหตุผลว่าปัจจุบันประเทศญี่ปุ่นเข้มงวดเรื่องการตรวจเข้มหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก ถ้าไปและตอนเดินทางกลับจะต้องเข้ารับการกักตัว สิบสี่ วัน จากการถอนตัวของเจ้าอุ้มทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล มีหลายคอมเมนต์ที่ใช้ถ้อยคำด่าทอดาวเตะรายนี้อย่างรุนแรงตามเพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆ รวมไปถึง อินสตาแกรม ส่วนตัว ล่าสุดธีราทรคอมเมนต์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่งระบุว่ากำลังรวบรวมหลักฐานของบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดที่ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมและรุนแรงเกินกว่าเหตุ ซึ่งเมื่อกลับประเทศไทยจะขอไล่เช็คบิลบุคคลเหล่านั้นอย่างแน่นอน